สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับครัวลุงเจิดอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงเจิดจะมาทำแกงบ่าฟักแก้วครับ แกงบ่าฟักแก้วใส่จิ้นหมูครับ มากินกันเนาะ ของที่เตรียมมามีอย่างห้องก็มีบ่าฟักแก้วครับ ซื้อมาสิบห้าบาทเกินแกน จิ้นหมูเนี่ยน้อยนึงครับผมเนาะ สิ่งที่ขาดไปได้แต่ก็มีใบแมงลักครับผมเนาะ ต้องใส่ทีหลังใบแมงลักเนี่ยนะ บ้านเมืองคนเมืองห้องก็ก้อขาว เครื่องปรุงของเราก็จะมีพริกแห้งครับ พริกแห้ง กระเทียมหอมแดง กะปิ เกลือป่นครับ จะใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ลืมมาได้ก็คือถั่วเน่าปีถั่วเน่าจีนะครับ ปรุงรสด้วยชูรสกับน้ำปลาเหมือนเดิมครับ มาดูขั้นตอนแรกผมจะเอา บ่าฟักแก้วจิ้นหมูมาซอยก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตำน้ำพริกนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอาบ่าฟักแก้วมาซอยก่อนนะครับ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ บ่าฟักแก้วนี่ก็สรรพคุณ ดีนักเหมือนกันนะครับ ในด้านบำรุงสายตา ลดน้ำตาลในเลือด บำรุงผิวพรรณ แล้วก็ชะลอความแก่ได้นะครับ มีวิตามินสูงสุดนะครับ หั่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาซอยกินต่อนะครับ เอาจิ้นหมูที่เราเตรียมมา ซอยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ แกงบ่าฟักแก้วใส่จิ้นหมูครับ ใครชอบกินก็ ดูดูไปนะครับ ลองไปทำที่บ้านนะครับ ซอยเสร็จแล้วเราจะมา ตำน้ำพริกครับ ออเดอร์เข้าวันศุกร์พอดีครับ เดี๋ยวขอคนข้าวก่อนเดียวครับ แกงบ่าฟักแก้วนี่กินกับข้าวนึ่งฮ้อนๆนะ โอ้ลำนะครับ ข้าวฮ้อนแกงฮ้อนครับ กวนข้าวเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำขั้นตอนต่อไปครับ เอาพริกแห้งมาตำครับ ตำให้ละเอียด ตำพริกก่อนครับ ตำพริกนี่ขอตำเม็ดในให้มันละเอียดเลยนะครับ เม็ดพริกนะครับ เอากระเทียมหอมแดงลงโคกครับ ใส่กะปิไปช้อนหนึ่งครับ ใส่เกลือไปประมาณไปแปดช้อนครับ อ้าว ตำตำโกโก้ครับ ตำให้ละเอียดครับ ใกล้ละเอียดแล้วก็เอาถั่วเน่าจีมาใส่ครับ บิดไปเห็นหน่อยเนาะให้เจ้านำโชคเมื่อตำพริกละเอียดเลือกแล้วละเอียดแล้ว ตักเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคั่วกับน้ำมันนะตักพริกใส่ถ้วยแล้วก็ ขั้นตอนต่อมาเราจะเตรียมน้ำล้างโคกนะครับ เอาน้ำใส่โคกไป อ้าว เจ้านำโชค ว่าได้กินถั่วเน่าจีละ ของโปรด ของโปรดขั้นตอนต่อมาเราก็เอาพริกมาคั่วกับน้ำมันครับ ใส่น้ำมันไปหน่อยนึงนะครับ ขอให้หอม พอทุกครั้งจะต้องมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ มันถึงจะลำครับ ฮัตชิวนั่นนะพอได้ที่แล้ว ก็เอาหมูที่เราซอยนะครับ เอามาลงผัดกับพริกแกงครับผัดได้ที่ก็เติมน้ำไปหน่อยครับ มันจะไหม้เนาะ หม้อมันจะไหม้ เติมน้ำไปนิดหน่อยใส่น้ำล้างครกที่เราเตรียมเมื่อกี้ลงไปครับ มันจะล้างอยู่ที่น้ำล้างครกเนี่ยนะครับ ถ้าไฟแข็งแล้วมันได้ใส่น้ำล้างครกรับรองว่ามันล้ำแน่นอน <laughs> อ่าแล้วครับเติมน้ำไปนะเดี๋ยวเราจะเอาปิดฝาไว้ให้ให้หมูมันสุกก่อนแล้วก็เอาบ่ฟักแก้วมาลงนะครับ น้ำมันอย่าแดงปึ้งเรื่องนะ พริกนี่สีแดงแดงพริกนะครับ เอาละ เดือดได้ตี้แล้ว หมูสุกแล้ว เอาบ่ฟักแก้วมาลงครับ ฟักทอง บำรุงสายตา ชะลอความแก่ บางคนก็ชอบเอามาผัดนะครับเนาะผัดใส่ไข่ใส่หมูก็ลำดีครับ เอาละ บ่ฟักก็เริ่มเปื่อยแล้วครับ แกงนี่นะถ้าเรากินตอนร้อนๆนี่นะโอ้มันลำครับพี่น้อง ถ้ามันเย็นซิลี่มันใส่ตู้เย็นพี่มาอุ่นก็มันบ่ค่อยลำละ ปิดฝาไว้กำนอกให้มัน เปื่อยน้อยนะครับ เอาละได้ตีแล้วครับผม มา เราจะมาจีมเราจะปรุงกันแล้วครับ ลุงเจิดก็ขอจิมสักกำก่อนนะครับว่ามันจะเผ็ดเค็มอย่างใดเนาะ เผ็ดแน่นอนเลยครับแน่นอนแดงเรื่องนี่นะอ่าปรุงรสด้วยชูรสครับผม ชูรสไปนิดหน่อย เกลือนิดหน่อยครับผม เกลือชูรสน้ำปลา เอาเอาลิ้นเอาปากครับว่าครับเอา ชอบรสไหนใส่ไปได้เลยครับ ใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนะครับ เอาละลุงเจิดขอจิ้มกับกำนอก รสชาติโอเคได้ที่ อร่อยลำแล้วขั้นตอนต่อมาก็จะใส่ใบ ใบก้อก้อขาวครับหรือว่าใบแมงลักนะครับ ใบแมงลักนี้สรรพคุณ จะไปทางบำรุงสายตานะครับ ป้องกันโรคโลหิตจาง ลดอาการเจ็บคอ คออักเสบ แก้ไข้หวัดได้นะครับ อันนี้เป็นสมุนไพรของไทยๆเอานะครับ ขาดไม่ได้นะครับแกงบะฟัก ใส่อันไม่ได้ใส่แมงลักนะแย่เลยเนี่ย อันนี้ครบชุดครบสูตรแล้วครับเอาละพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม มามาดูหน้าตาแกงบะฟักมน สไตล์สูตรครัวลุงเจิดไปได้ครับแน่พอจะน่าทานหรอครับแน่กินกับแคบหมูครับโน ข้าวนึ่งตัว โอเคครับดูน่ากินมากเลยครับ มาเนอมาเนอมากินข้าวกับลุงเจิด เช้านี้ลุงเจิดกินข้าวกับแกงบ่าฟักแก้ว ก็ก้อยกินนะครับฟักแก้วฮ้อนมากเลยครับ สวาบนักเดี๋ยวลวกปากนะ ข้าวฮ้อนแกงฮ้อนครับ ลำแต่แต่ครับพี่น้อง ลองไปทำดูนะครับ ตำราสูตรอย่างที่ผมทำนี่นะครับมันเป็นขั้นตอนที่ว่า ประมาณนี้ครับแกงเมืองเมืองเฮานะครับผมเนาะลองไปทำดูนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครัวลุงเจิดนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ท่านใดที่เข้ามาติดตามลุงเจิดแล้วก็ขอให้ถูกหวยที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับ วันนี้ลุงเจิดก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ